อันตรายจากการฉีดฟิลเลอร์โดยหมอกระเป๋าหรือหมอเถื่อนยังคงมีผู้เสียหายปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่อง รายล่าสุดพริตตี้สาวรายนี้เข้าร้องทุกข์ต่อมูลนิธิปวีณาหงสกุลหลังเข้าใช้บริการเสริมหน้าอกด้วยการฉีดฟิลเลอร์กับหมอเถื่อน จนเป็นเหตุให้หน้าอกเน่าทั้งสองข้าง นายกสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อความสวยงามแห่งประเทศไทยย้ำเตือนว่าการฉีดฟิลเลอร์ในปัจจุบันยังพบว่ามีการลักลอบกระทำจากหมอเถื่อนซึ่งทำให้มีผู้ได้รับความเสียหายมาแล้วหลายรายเนื่องจากรู้เท่าไม่ถึงการไปเข้าใช้บริการจากหมอเถื่อนที่รับฉีดฟิลเลอร์เพื่อเสริมจมูกคางและหน้าอกในราคาถูกทั้งที่จริงควรใช้วิธีผ่าตัดเสริมซิลิโคนเข้าไปจะปลอดภัยที่สุด
ที่เต้านมเนี่ยก็ยังพบว่ามีผิวหนังเต้านมเน่าก็มี นะครับที่ก้นก็มีผิวหนังเน่าอักเสบก็มี เพราะว่าการฉีดนั้นบางทีไปเข้าเส้นเลือดได้แต่จริงๆแล้วที่เต้านมที่ สะโพกหรือหรือก้นเนี่ยนะครับ เขาจะไม่นิยมฉีดสารไฮยาลูโรนิกแล้วครับเขาฉีดสารตัวอื่นที่มันไม่สลายเลย เพราะฉะนั้นสารตัวที่ไม่สลายเลยเนี่ย มันเป็นโมเลกุลใหญ่กว่า จึงไม่ค่อยเข้าเส้นเลือด เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ค่อยมีเรื่องของ พูดง่ายๆว่าอุดตันเส้นเลือดอะไรแต่จะมีเรื่องของการเกิดการอักเสบอย่างแรงแต่ผลลัพธ์ของการออกเช่นเต้านม หรือสะโพกแล้วเนี่ยทำให้เกิดการแหว่ง
โดยหมอเถื่อนส่วนใหญ่นำซิลิโคนเหลวที่เป็นวัสดุใช้ในงานอุตสาหกรรมมาฉีดให้แก่ผู้ใช้บริการแต่แอบอ้างสรรพคุณว่าเป็นฟิลเลอร์มีราคาอยู่ที่ไม่กี่พันบาทแต่หากเป็นฟิลเลอร์ของแท้จะต้องผ่านการรับรองจากทางองค์การอาหารและยาหรืออย.โดยราคาจะอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปและต้องเป็นสารเหลวที่สามารถสลายตัวได้ส่วนมากจะมีอายุการใช้งานอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด เดือนเท่านั้นซึ่งแพทยสภาประกาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าห้ามแพทย์ฉีดสารที่ไม่สลายตัวให้แก่คนไข้ นักศึกษารายนี้เปิดใจกับทีมข่าวว่าตนเป็นอีกคนหนึ่งที่ฉีดฟิลเลอร์แต่จะมีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นรวมถึงฟิลเลอร์ที่ฉีดต้องมีการรับรองจากทางอย.เพราะกลัวอันตรายจากการฉีดฟิลเลอร์ที่อาจทำให้เสียชีวิตและทำให้ผิดรูปทรงได้
เลือกจากหมอที่เขาปั้นบางหมอก็ปั้นไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูจากของที่ใช้เขา มาจากประเทศอะไร ที่ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่หนูว่าเขาคิดว่าไปหาที่ถูก หมอกระเป๋าอย่างเงี้ยหรือซื้อมาฉีดให้หิ้วไปให้คลินิกฉีดบางคลินิกเขาก็รับฉีดแต่บางคลินิกก็ไม่รับฉีดอืมแล้วก็ไอ้ที่หิ้วไปอ่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือไม่ครับ เลือกทำที่เป็นคลินิกที่มีมาตรฐานแล้วก็หมอที่จบมาโดยตรง ดูของที่ใช้ด้วยอย่าไป ฉีดกับหมอกระเป๋า
ปัจจัยส่วนใหญ่ของการฉีดฟิลเลอร์และเกิดอันตรายกับผู้ใช้บริการมาจากแพทย์ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ การใช้ฟิลเลอร์ไม่ได้ผ่านการรับรองจากทางอย.การนำไปฉีดผิดจุด เพราะฟิลเลอร์ให้ใช้ฉีดเฉพาะเติมเต็มส่วนสึกหรอของใบหน้าเท่านั้น ไม่อนุญาตใช้เพื่อเสริมคาง จมูก หน้าผาก เพราะฟิลเลอร์อาจไหลเข้าสู่ดวงตาทำให้ตาบอดได้ ส่วนการใช้ฟิลเลอร์เพื่อเสริมหน้าอกทางอย.ระบุว่าต้องให้อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ และต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพราะอาจทำให้เกิดการผิดรูปทรงได้ รวมทั้งหากฉีดผิดเข้าเส้นเลือดดำสามารถเสียชีวิตได้ทันที นอกจากนี้ผู้ที่จะตัดสินใจทำศัลยกรรม ควรเลือกสถานพยาบาลหรือคลินิกที่ปลอดภัย และตัวผู้ใช้บริการหรือคนไข้สามารถซักถามแพทย์ได้ว่าใช้สารหรือยาตัวใดฉีดผ่านการรับรองจากทางอย.หรือไม่ รวมถึงแพทย์ต้องมีการดูแลหลังการผ่าตัดในระยะเวลา สามถึงหก เดือนด้วย หากแพทย์ไม่กระทำถือว่าผิดจรรยาบรรณทางการแพทย์ ผู้ใช้บริการสามารถร้องเรียนได้ และหากกรณีที่ได้รับความเสียหาย ให้ร้องเรียนที่ทางอย.หรือทางแพทยสภา โดยหน่วยงานจะพิจารณาโทษผิดตามคำสั่งหากตรวจสอบพบว่าเป็นสถานพยาบาลที่ไม่ได้รับอนุญาต สารฟิลเลอร์ไม่มีทะเบียนตำรับยาจากอย.มีโทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ในขณะนี้กลุ่มฟิลเลอร์ที่อย.อนุญาตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฟิลเลอร์ที่ต้องเป็นกลุ่มที่มาจากสารโซเดียมไฮยาลูโรเนตหรือว่า hyaluronic acid เท่านั้น คือถ้าเกิดเป็นฟิลเลอร์ตัวอื่นๆเนี่ยตอนนี้อย.เรายังไม่ได้อนุญาต เพราะว่าในขณะนี้เวลาอนุญาตเราจะให้ใช้ในสองลักษณะ คือลักษณะที่หนึ่งก็คือระบุ บริเวณที่ฉีด อย่างเช่นกรณีที่ฉีดริมฝีปากโหนกแก้ม หรือว่ากรณีของตัวที่ไม่ได้ระบุตำแหน่ง กรณีถ้าเกิดไม่ได้ระบุตำแหน่งไว้ในที่ฉลากและเอกสารกำกับยาเนี่ยก็คือความหมายก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะต้องเป็นคนพิจารณา
กรณีพริตตี้สาวที่ฉีดฟิลเลอร์เพื่อเสริมหน้าอกคงเป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งตัวอย่าง แก่ผู้ที่กำลังจะทำศัลยกรรม ให้ตระหนักถึงอันตรายและโทษของมันมากขึ้น เพื่อศึกษาให้ละเอียดหากต้องการจะฉีดฟิลเลอร์ เพราะการตัดสินใจเพียงแค่ชั่ววูบอาจทำให้ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตอย่างหญิงสาวรายนี้ เรียกได้ว่าปัจจุบันวัยรุ่นไทยหันมาให้ค่านิยมกับการทำศัลยกรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็รวมถึงมีผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมากด้วย กับการทำศัลยกรรมเป็นพิษ ดังนั้นวิธีการป้องกันในเรื่องนี้นะคะ ต้องเริ่มต้นด้วยตัวเองค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าทุกครั้งถ้าหากจะต้องเข้าไปใช้บริการกับการทำศัลยกรรม ควรมีการตรวจสอบก่อนนะคะว่าแพทย์ที่เราไปใช้บริการนั้นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นั้นได้มาตรฐานหรือเปล่าเพียงแค่นี้ก็เป็นวิธีการป้องกันเบื้องต้นที่ทำให้เรานั้นสามารถรอดพ้นจากอันตรายของการทำศัลยกรรมเป็นพิษได้ค่ะ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน